นะครับ วันนี้อยู่ผมบ่าวน้อยอีสานมักม่วนวันนี้มาหาปลานะครับซิดเบ็ด ฝนตก มากับนายพรานเดียว กับ ปอปีสับร้อย มื้อนี้จักสิได้บ่ได้ดอกงดแต่ลงไปมื้อนี้ลงทั้งเบิด4หลังครับ4หลังเบ็ดก็ตกปล่อยๆบ่ได้ตกแห้งนะครับตกดินเอาเนาะไอ้เงี้ยนะครับ เป็นห้วย ท่านไหนเป็นฝายกันน้ำเก่า เป็นเหยื่อใส่เดือนครับมื้อนี้
กูมันสูบยาเลยกูจะไปกิน
4 หลัง มีบ่เนาะ หมองอยู่หมองเศร้าครับปลาไผ่ นะ เป็นปลาไผ่ เขามาทางนี้ล่ะ
จริงได้กูบ่เดียวมัน
ยางมาทางนี้ แล้วก็ซิดไปมี ฝนกำลังตกลุ่นเบิ้ง มีของผมหลังนี่ครับ มิจรีแมงกุจีฟังถ้ำนี่เนี่ย ประมาณหานาทีแต่ยังบ่ กระดิกเลยนะครับ ตอดแล้วตอดแล้วดึง ปึ๊ด ปึ๊ด หญ้าค่าหรือหากใหม่เนาะ ไปยังเฮ้ย
รถ
โอ้ยหลุด เบ็ดบุดีปะจัก
โอ้ว้าว โอ้โอ้ใหญ่ละ
เมียงตีหักมาตีงาใหม่
โอ้ยาโอ้เดียวจะสูบกู
โอ้ ดึงดึงดึง
สีงามใหม่พี่น้อง คือหมุนหยากว่าพี่ต่อ
ดึง โอ้ย ไปยังเฮ้ยนั่น
ปากกระแยงครับ
ใส่ยกขึ้นเบิ้ง
ใส่เองดึง
โอ้ปลาขะแยงโตซ้ำ2 นิ้วเนาะ
ไปปอจะบุญ
ตัวที่สอง บ่ใหญ่ปานใด นิ้วครึ่ง นิ้วเลยเนาะ <laughs> ฝนตกถอดเสื้อ
เอาเนี่ย
สี่หลังอีกหลังหนึ่งมาท่านใดนี่
มันเอามาทันพี่น้อง
ปล่อยไว้ท่าน
เอาบ่ทัน
มันสิคลองกัน อันนี้ก็ยังมีตีรีอยู่บ่ท่านกระดิก หอดฝุ่นนะครับพิกัดทั้ง ฝนก็ตกดีดี โอ้
เอาไปแยงมันเนี่ย เดี๋ยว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 
มุตะได้2ตัว แช่น้ำไว้ แกงใส่บวบแซ่บใส่ได้นี่ ช่วงนี้บวบหลายครับ
โอ้ยนอดแม่น
นี่ดึงดึงดึง <laughs> กูกล้าทายมัน อยู่ ปัด
ฮะ
ปัดนั่นมันดึงอยู่นั่น
ดึงอยู่บ่
เบิดแล้ว
นอดนะท่าทายไปกิน
โอ้ดึงแบบอย่างนี้
กินอะไรจะมึงที่ไหน
ดึงบ่
มันรู้ตัวไหน
ปี๊ดตึม
นี่จะบ่ติมโทรศัพท์
<laughs> ตัวที่สาม <laughs> มันตะได้สามตัว
อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว
โอ้มันไข่ตัวนั้นมันบ่ มันไข่ ปลาขะแยงมันไข่ ลงไปทั้งเบิดสี่หลังตอนนี้ ติดกัน อยู่ใต้สะพานนี่ โอ้ มันแล่นมาสวบเลยบ่ สิอยู่ใต้สะพานนะครับ
ก็ปลายปากเพื่อน
ปลายังคือนี่
สูครับ
ปลาสูตร โอ้ เอาไปตีมันอีกเนาะ อิหยังโอ้ยถ้าปล่อยซะนี่
ซูซีกันซูซีกัน
สูสีเส โอ้ ไปไปไปหมองเก่าเฮา <laughs> ตอนได้ปลาบ่ได้ถ่ายเลย ได้แต่ตอนเอาขึ้นมา ฝนตก โทรศัพท์ถึกน้ำบ่ได้
พูดจนหย่อน
ต่ำ ตุ๊บ
เน้นตุ้มกับเรียนไฟเลยนะ
น้ำวะ
นี่เดียวนี่นี่เดียว ให้โอกาสอีกเทื่อหนึง
จิ้ม มิด
โอ้โห
ไปซื้อลง
นี่จะเบิดต้องพี่น้องมานั่งสอนเนี่ยเบิดโอ้ยมันก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ไป เร็วเร็วเร็วคลิปนี่
โอ้มื้อนี้ผลงานเฮา ใช่
ปลาเซลมอน
<laughs> ปลาแซลมอน
จับเมียงเด้อมีเมียงสิ
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ พอได้ต้มป่น เบ็ดสี่หลัง มื้อนี้ก็ได้ส่ำพอกิน พอได้ป่นเนาะมื้อนี้ ครับ ชีวิต ตัวใหญ่ตัวเดียวปลาสูด สูดหางแดง